นี่แหละครับต้นยางนาอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับคุณโจ
อ๋อครับผมสวัสดีครับ นี่ครับต้นยางนาที่ผมตามหาครับที่พามาดูก็เพื่อที่จะบอกถึงความสำคัญของต้นยางนาพญาไม้แห่งเอเชียอาคเนย์พระเอกของเราในวันนี้ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็ได้ทรงให้อนุรักษ์ไว้เพื่อไม่ให้สูญพันธุ์นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็ได้พระราชทาน ให้ การไฟฟ้าทั้งเก้าเขื่อนนะครับเอาไปปลูกนะครับครับคุณโจนะครับตรงนี้ก็เป็นแปลงปลูกป่าของการไฟฟ้านะครับปลูกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับก็เป็นการปลูกผสมกันนะครับต้นยางนาต้นขานางนี่หลายๆพันนะครับต้นยางนานะครับก็จะมีรากที่ ใหญ่นะครับเป็นการยึดเกาะที่มั่นคงนะครับแล้วก็ทำให้พื้นดินเนี่ยชุ่มชื้นด้วยนะครับ
ในป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับก็จะมีความชื้นความเย็น เวลาที่ผมมาเดินป่าเนี่ยผมชอบกลิ่นของป่าครับ สดชื่นจริงๆครับ
ก็จะมีไม้ขานางเนี่ยเป็นไม้ประจำจังหวัดที่นี่และที่ไปขึ้นมากที่สุดคือจังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรี ความสูงจากน้ำทะเล หนึ่งร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ เมตรขึ้นไปนะครับและส่วนมากจะขึ้นตามเขาหินปูนนะครับที่เหมาะสมถึงเจริญงอกงามดี และเนื้อไม้สามารถไปให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์อย่างหลายประการนะครับ
วันนี้ผมได้ทั้งความรู้ความสุขแล้วก็ความอิ่มใจที่ได้เห็นพื้นที่ป่าเพิ่มขึ้นอย่าลืมครับส่งข้อความเรื่องเล่าป่าที่คุณประทับใจมาทางแฟนเพจ Facebook เรื่องไหนที่โดนใจเนี่ยเราจะมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยครับสวัสดีครับ
เรื่องเล่าไหนโดนใจได้ร่วมเดินทางชมผืนป่า สองถึงสาม ธันวาคมนี้